สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเอาหมูสามชั้น สอง กิโลมาต้มน้ำปลากันเนาะค่ะ อ่า ก่อนสิเอาไปต้มก็ต้องทำความสะอาดก่อนเนาะค่ะ เฮ็ด อ่า ล้างทำความสะอาดสองน้ำเด้อค่ะ น้ำแรกก็ อ่า ใส่เกลือซะก่อนค่ะ เพื่อล้างความคาวมันออกนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ first cleaned with water and salt เกลือก็ใส่ลงไปประมาณ หกถึงเจ็ด ช้อนชาเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอามือเรานี่ล่ะค่ะ ลูบ ๆ ๆ ตามผิวหมูสามชั้นนะคะ เพื่อที่จะ อ่า ลูบเมือก ลูบความคาวมันออกค่ะ อ่า ลูบไปเลยค่ะ ลูบให้ทั่ว จะสังเกตว่าน้ำอะ ตอนแรกมันจะใสๆ ตอนเนี้ยจะออก อ่า สีขุ่นๆเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำเมือก น้ำความคาวของหมูออกค่ะ น้ำขุ่นๆ อ่า ต่อไปเนาะค่ะ อ่า ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นบ่คะ พอล้างน้ำเปล่ามันก็สี น้ำเปล่าก็บ่ได้ขุ่นคือเก่าแล้ว ภาษาอังกฤษก็คือ clean with water one more time นะคะ one more time ก็คืออีกครั้งนะคะ อ่า หลังจาก อ่า ได้หมูสะอาดแล้วก็มาเตรียมน้ำต้มนะคะ หมู สอง กิโลก็ใส่น้ำประมาณ สาม ลิตรค่ะ Drinking water three liters นะคะ ใส่ในหม้อ ต่อไปก็คือใส่รากผักชีนะคะ รากผักชีก็คือ coriander root นะคะ ตามด้วย garlic ค่ะ ก็คือกระเทียม ใส่ลงไป จากนั้นค่ะ ปรุงรสเนาะค่ะ seasoning โดยการ soybean sauce นะคะ ซีอิ๊วขาวเฮานี่เองค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็เอา อ่า ทัพพีเนาะค่ะ หรือเอาจอง ภาษา ภาษาอีสานก็จองนี่แหละค่ะ อ่า ภาษาอังกฤษก็คือ ladles นะคะ ใส่ไป สี่ จองค่ะ หรือว่า สี่ ทัพพี four ladles นะคะ ประมาณนี้ ต่อด้วย fish sauce นะคะ น้ำปลานั่นเอง ก็ใส่สี่จองคือกันค่ะ จองภาษาอีสาน ทัพพีภาษาไทยกลาง และก็ ladle เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ย ใส่ไปสี่จองค่ะ four ladles นะคะ อยากใส่ทัพพี จากนั้นก็คนให้เข้ากันจักหน่อยค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้น สอง กิโลที่ล้างไว้ มาใส่ลงในหม้อนะคะ อ่า น้ำสามลิตรก็พอดีท่วมหมูพอดีนะคะ อ่า ภาษาอังกฤษ อ่า หมูสามชั้นก็คือ belly pork นะคะ belly ก็คือส่วนพุงนั่นเองนะคะ pork ก็คือเนื้อหมูค่ะ ต่อไปนะคะก็เปิดไฟ อ่า ความแรงสูงเลยนะคะก็คืออ่าอย่างแรงเลย ต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ boiling with high heat twenty minutes ค่ะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีก็มาเปิดเบิ่งค่ะ มันก็จะมีฟองอ่าลอยบนด้านผิวนะคะ bubble on surface นะคะก็ตักมันออกค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ remove bubble ออกนะคะ ก็เอา ladle นะคะไปตัก ladle ก็คือจองหรือทัพพีนะคะ อ่า โอเคก็ อ่า พอเสร็จแล้วก็ตักอ่าฟองออกแล้วก็มาเช็กเนาะค่ะว่าหมูสุกบ่ถ้าสุกแล้วก็ภาษาอังกฤษก็เอิ้น cook belly pork นะคะ ถ้าเกิดอันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ หมูสุกแล้วก็ อ่าบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะก็ต้องต้มต่ออีกอ่าต้มด้วยไฟปานกลางนะคะก็คือเพื่อที่จะให้หมูนิ่มนั่นเองค่ะ Continue boiling with uh, medium heat twenty minutes more นะคะ หลังจากนั้นก็มาเบิ่งว่าหมูนิ่มอ่าพอใจไปนะคะ นิ่มภาษาอังกฤษก็คือ soft นะคะ อ่าพอถือว่านิ่มพอใจแล้วก็ผู้ใดอยากให้นิ่มกว่านี้ก็ต้มต่อนะคะ ผู้ใดว่าโอเคแล้วส่ำนี้ก็สามารถตักขึ้น อ่าทิ้งไว้ให้เย็นก็ไปหั่นกินได้เลยค่ะ ตักพักไว้สักก่อนนะคะ โอเค well done นะคะ ready to eat.